สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่แหม่มทีวีวันนี้นะคะแหม่มทีวีนิวนะคะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมพระครูพระอาจารย์นะคะที่เพิ่น ป่วยไม่สบายแล้วก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมที่วัดรัตนปัญญานะคะแล้วก็มาเยี่ยมพระครูพระอาจารย์ที่เดินทางมาจากอังกฤษนะคะด้วยคำแนะนำเชิญจากคุณแม่ชีรัตดาวันนมัสการค่ะแม่จ๋าตอนนี้ลูก มาถึงท่านแล้วนะมากราบท่านละนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปเลยนะเจ้าค่ะนมัสการ
เดินขวา
เจริญพ
ค่ะ
ร
ค่ะตอนนี้ก็ขอนมัสการพระอาจารย์เรียกง่ายๆนะคะ พระอาจารย์กุ๊กไก่
จ้ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงเจ้าค่ะสุขภาพเป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะ
ว่า สุขภาพก็ดีขึ้นตามลำดับ
คอ
คอก็ยังตั้งอยู่บนบ่าเหมือนเดิมเจริญพร
ไม่ได้ปวด
ไม่ได้ปวดไม่ได้อะไร
เป็นพระเหล็กหรือเปล่า
ก็โชคดีเพราะว่ามีบุญ
ค่ะก็เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าขานี่คือเป็นภาพตัวอย่างที่โยมแหม่มนะคะก็ได้เป็นลูกศิษย์ท่านเวลาเราจะสอบท่านก็ให้กำลังใจวันนี้มีโอกาสมาก็ผ่านแวะมาแวะพักทักทายนะคะแล้วก็อีกรูปหนึ่งสามรูปไม่ทราบว่ามาจากวัดใดเจ้าคะนมัสการเจ้าค่ะ
อาตมามาจากวัดพุทธารามลอนดอน
ลอนดอนนะคะมากันกี่รูปเจ้าคะ
ทั้งหมดมา3รูปก็มีวัดพุทธารามลอนดอนวัดพุทธารามดีอาจารย์พระครูวัฒนาแล้วก็อาจารย์พระครู
ชาติชาย
ชาติชาย วัดธรรมกายแมนเชสเตอร์
ธรรมกายแมนเชสเตอร์
ก็สรุปแล้วมาจากลอนดอน3รูป
มาจากอังกฤษสามรูป
3วัด อังกฤษ 3รูป3วัด มางาน
มางานทำบุญวัฒนมงคลวันเกิดอาจารย์เจ้าคุณราชวชิรวิเทศ แล้วก็ฉลองสมณศักดิ์ชั้นราช
ท่านมาที่อเมริกาบ่อยไหมเจ้าคะ
ก็ไม่บ่อยครับแล้วแต่
อ๋อ
มี
งั้นโยมขออนุญาตนะคะขอชื่อเสียงเรียงนามตำแหน่งที่ว่าเวลาลูกศิษย์จะเรียกพระอาจารย์หรือพระครูเจ้าค่ะขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อาตมาพระครูสิริธรรมประทีป หรืออาจารย์วัฒนาเจ้าวาดวัดพุทธารามลี
อ๋อ อีกรูปหนึ่งเจ้าค่ะ
อาตมาพระครูสุตตพุทธิวิเทศหรืออาจารย์สมชายนะเจ้าวัดวัดพุทธารามลอนดอน
พระครู นมัสการ
อ๋อโยมเป็นพระลูกวัดจ้ะ
ลูกวัดอ๋อก็มาจากลอนดอนเหมือนกัน อีกรูปหนึ่งเจ้าค่ะ
สาธุอาตมาเป็นเพื่อนอาจารย์กุ๊กไก่
อยู่ที่วัดใดเจ้าค่ะ
มาอยู่วัดโอไฮโอจ้ะเจริญพร
โอไฮโอรู้สึกว่าโยมจะเจอท่านบ่อยเนาะ
เจอบ่อยเจอบ่อยสาธุสาธุ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้คำเชิญจากคุณแม่ชีรัตดาวันนะคะก็ให้มารู้จัก พระอาจารย์ที่เดินทางมาจากลอนดอนนะคะหวังว่าคุณผู้ชมที่รู้จักเป็นลูกศิษย์นะคะก็คงจะได้มากราบนมัสการท่านจะอยู่กี่วันเจ้าคะ
อยู่ถึงวันจันทร์
วันจันทร์ก็กลับแล้ว
ฉันไปเสร็จแล้วกลับแล้ว
อ๋อตอนนี้ท่านก็เลยมาเยี่ยมพระอาจารย์กุ๊กไก่
ถวายกำลังใจท่านอาจารย์ท่าน ที่ไม่ค่อย สบายเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนนี้เห็นท่านก็ดูอายุมั่นขวัญยืน
พระอาจารย์เจ้าขาอยากจะให้ข้อคิดญาติโยมที่กำลังชมรายการโยมอยู่ว่า ยามที่เราแข็งแรงจะต้องปฏิบัติยังไงขอธรรมะสั้นๆเจ้าค่ะ
ยามที่แข็งแรง อย่าประมาท เพราะโอกาสที่จะทำความดีก็ตอนที่ เราแข็งแรงเรามีลมหายใจ เพราะฉะนั้น ยามใดที่เรามีกำลังกายมีกำลังใจที่แข็งแรงรีบทำความดี เพราะ ความดีเป็นกิจที่เราต้องทำในวันนี้ เราไม่รู้ว่าความตายจะเกิดขึ้นกับเราในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าสอนไว้ก่อนที่จะปรินิพพานก็คืออย่าประมาทขอเจริญพร
คุณผู้ชมคะรายการแหม่มทีวีวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองนะคะทำที่ไหนทำวันละนิดอย่างแหม่มวันนี้ขออนุญาตนำภาพพระสงฆ์ 5-6 รูปนะคะมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นหน้าเห็นตาเป็นลูกศิษย์จะได้แบบว่านี่คือวัดที่เรานับถือพระอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนะคะท่านก็ได้มาเยี่ยมยามเป็นประเพณีแบบนี้แล้วคุณผู้ชมล่ะคะผ่านไปทางไหนก็แวะมาอย่างดิฉันนะคะ ไม่มีโอกาสที่จะไปทำบุญที่วัดสุทธาวาสก็แวะมาก็จะไปทำบุญเหมือนกันก็แบบทำแบบนี้ก็ถือว่าได้ใช่ไหมเจ้าคะเผยแพร่นะคะก็ขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เป็นมือกล้องนะเจ้าคะนมัสการค่ะ
ได้ได้ สาธุ